เป็นไทรอยด์ครับ
ไทรอยด์อ่า
เป็นไทรอยด์ตรงที่คอ
บวมมะ
อ่าเป็นบวมข้างเดียวครับ
อ่าบวมข้างเดียว
เป็นข้างเดียว แล้วทีนี้ผมก็แนะนำอ่า EXO แล้วก็ UMI
อ
แล้วทีนี้
ื ม
ลูกค้าบอกว่าไม่ไหวสองตัวก็ขอตัวใดตัวหนึ่งแล้วกัน ผมก็เลยแนะนำ
ค่ะ
UMI
อ่า
เขาถามราคาผมบอกอืมมันสูงไป
ค่ะ
งั้นพี่ขอตัวที่ถูกกว่านี้แล้วกันก็คือเป็น EXO
อ๋อ
ผมก็ให้ทานไปหนึ่งกล่อง
อ่าวันละซอง
ใช่ครับวันละซองหนึ่งกล่อง
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ทีนี้ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
ไลน์มาผมบอกว่าพี่ขอสั่งไอ้ซองเขียวๆสีอ่อนๆอ่ะเพิ่มซองกล่องหนึ่งกล่องสิผมถามว่าอ้าวแล้วอันนั้นอ่ะหมด EXO หมดแล้วเหรอ
เอ็กโซอ่า ค่ะ
ลูกค้าบอกยังไม่หมดหรอกแต่พี่คิดว่าน่าจะดีเพราะตอนนี้คอพี่อะไม่บวมแล้ว
อ๋อคือกินตัวเดียว
แล้วก็ ซ้ำๆ ใช่ครับ
ไปกี่วันคะ
ยี่สิบครับ
อ๋อ
ยี่สิบวันแล้วผมก็คิดว่ามันต้องเหลืออีกสิบซอง
ค่ะ
แล้วผมถามว่าลูกค้ากินวันละซองวันละกี่ซองลูกค้าบอกว่ากินแค่วันละซองเอง
ค่ะ
ก่อนนอนก็บอกว่าตรงคอเนี่ยมันหายบวมเพราะว่าคอสองข้างเนี่ยของเขาอาจจะไม่เท่ากันที่บอกไงครับ
อ่าใช่มันจะ
เวลากลืนน้ำลายก็เจ็บเจ็บตรง
อืมตรงกลางลูกเตะ
ตรงเนี้ยครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็เขาก็เลยสั่งเพิ่มให้ผมเอาไปให้อีกหนึ่งกล่องแสดงว่าถ้าเขากินสองตัวพร้อมกันเนี่ยเขาน่าจะหายเลยไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่าหมอนัดผ่าตัดพรุ่งนี้ฮะใช่
อืม
ค่ะ
หมาหมอ
หมาหมาไม่หมอ
หมอหมอนัดนัดผ่าวันพรุ่งนี้แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่า
เออเออ จะเลื่อน
ใช่ครับหมอพรุ่งนี้เขาจะเล่ามาให้ผมฟังว่าหมอเนี่ยจะจะเลื่อนผ่าตัดเขาไหมเพราะว่าคอเขาไม่บวมแล้วตอนที่หมอเขานัดผ่าตัดเนี่ยคือคอเขาบวมมากแล้วเขาปวดปวด
จะ อ๋อ
บวมจน
คือมีปัญหาข้างเคียงแล้วแหละว่างั้นหมอก็เลยอ่าฮะ
ใช่ครับบวมจนแดงๆอะครับ ก็เลยถือโอกาสบอกว่าถ้าเกิดหมอเลื่อนหรือยังไงให้โทรบอกผมทีว่าผมจะได้เก็บเป็นเคสอะไรเงี้ย
อืมแสดงว่าแกแกลูกค้าเคสนี้ทานอูมิไป
ทานยังยังไม่ทานอูมิเลยครับ
อ๋อยังไม่ทานมาสั่ง
ใช่ครับ มาสั่งเพิ่มคือทาน EXO ไปแค่ตัวเดียว
ที่
ตอนนั้นคิดว่าถ้าเกิดครับทานสองตัวเนี่ยไม่ไหวแน่นอนเขาบอกอย่างนี้เพราะพี่ก็งบน้อยแต่ผมก็เลยแนะนำตัวที่มันรองลงมาคือตัวนี้
ค่ะ อืม
ให้เขาทานดูแต่ว่ามีเขาคนเดียวเนี่ยเป็นสิวอักเสบด้วย
คนเดียวกันเนี่ยอ๋อเป็นสิวอักเสบด้วย
ใช่ครับเป็นสิวอักเสบ แบบ ไม่ไม่ได้ขึ้นเต็มหน้าครับอักเสบเป็นจุดเป็นจุดอะแต่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่สิวก็แห้งไปด้วยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเออโชคดีนะถ้าคอไม่หายเป็นไรแต่สิวอะแห้งก็
อ๋อ
กินไปเลย
ก็โอเค
ก็โอเคก็ยังไงก็โอเคแต่
อ๋อ นี่ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงครับครับผู้หญิงครับแต่เผอิญเผอิญคอเนี่ยยุบด้วย
อ๋อ พอยุบด้วยสิวยุบอีก
สิวยุบอีกก็เลยสองเด้ง
อืม ก็เลยส่งเด้งแล้วก็เลยสั่งอูมิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแกจะสั่งกินสลับกันไหม
ก็เจ๊แกบอกว่าถ้าเกิดว่า
เจ๊แก
ไอเอ่อ EXO เนี่ยหมดก็จะไปสั่ง EXO ต่ออีก
อ๋อแล้วก็สั่งอูมิไปเพิ่มด้วยสรุปว่าตอนนี้ยอมกิน
ใช่ ใช่ ยอมกินทั้งสอง
เป็นทั้งสองตัวเหมือนที่เราแนะนำโอ้สุดยอดแล้วปรบมือให้เขาหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมครับ